โหล เออ อยู่ลำตะคองเนี่ย เนี่ยรถ ไม่มี10 ล้อเลยเนี่ยหา10 ล้อมาหาไม่เจอเลยเนี่ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออ ไม่มี10 ล้อเอา10 ล้อนะเอา10 ล้อหมด10 ล้อหมดพอดี เอายัง โหล เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ลำตะคองอีกแล้ว รถพ่วงเลยตาเนี่ยรถพ่วงเลย เออ รถพ่วงเลยรถพ่วงเลย เอาอีกแล้วลำตะคองเอาอีกแล้ว โอ้วุ่นวายที่นี่อย่างเงี้ยกลับบ้านไปพอละ